วันนี้แหละครับ วันนี้ลงเปลี่ยนเป็นลง4 โมงเขาออกไปทำงานข้างนอก
4 โมงเหรอคะ
ใช่ก็จะออกไปกับพี่ทีมงาน
อ๋อ
ใช่
ก็ต้องลงข้างล่างอะดิ
แล้วก็ไม่ได้กลับเข้าตึกแล้ว
อ๋อค่ะ เดี๋ยวก่อนนะกำลังเหนื่อย แล้ววันนี้มาทำอะไร
มารอขาออกก็ไม่ได้เจอสิ
ผมเพิ่งบอกพี่อ้อไปแต่พี่อ้อเขาน่าจะบอกคนที่นั่นไปแล้ว
เอาเหรอ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาไงเนี่ย
เบลอเอาใหม่ได้ไหม เอาด้วยเอาเบลอ
ขอบคุณนะครับ
แล้ววันนี้มาทำอะไรอ่ะ
วันนี้แหละครับวันนี้มาฟิตเนสแล้วเดี๋ยวออกไปทำงาน
ตอน4 โมง อ๋อ
ก็เมื่อวาน
จริงเหรอ
งานของพี่ปู แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง